ต๊ะตอนยอน แม่ออน สันกำแพง อี พี สาม สวัสดีค่ะ เด็กดีมีเดียออนไลน์ทริปนี้ เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ในอำเภอสันกำแพงค่ะ การมาเยือนสันกำแพงทริปนี้ สืบเนื่องจาก อี พี สอง ตอนที่แล้วค่ะ ในตอนนี้ได้มีนางแบบนำเที่ยว คือน้องคิตตี้ ทัชชาสุนทรเสถียร จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว และแหล่งวัฒนธรรมต่างๆ ที่น่าสนใจในเขตอำเภอสันกำแพงค่ะ
สวัสดีเจ้า จื้อน้องคิตตี้นะเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์แสดงสินค้าโอท็อปสันกำแพงเจียงใหม่เจ้า ตั้งอยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า เดี๋ยวน้องจะปาไปแอ่วตังในนะเจ้า
ที่ข่วงสันกำแพง ตั้งอยู่ใจกลางอำเภอ แต่เดิมที่นี่เป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอสันกำแพง ปัจจุบันได้ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ราชการสันกำแพงแล้วค่ะ พวกเราเดินทางมาที่นี่ โดยมีน้องคิตตี้เป็นผู้รับหน้าที่พาเที่ยวชมค่ะ ข่วงสันกำแพงแห่งนี้ มีศูนย์แสดงสินค้าโอท็อป ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์งานฝีมือจากชุมชนต่างๆ ในอำเภอสันกำแพง ได้ถูกนำมาจัดแสดงและจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปได้เลือกซื้อเลือกชมค่ะ นักท่องเที่ยวมาที่นี่ที่เดียว ก็เท่ากับได้ไปเที่ยวดูสินค้าทั่วอำเภอสันกำแพงเลยค่ะ ภายในศูนย์มีสินค้าหัตถกรรมจากชุมชนต่างๆ จัดแสดงไว้อย่างเป็นหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ เช่น แจกัน กล่องไม้สวยๆ ต่างลวดลาย กำไลไม้หลากสีสัน ผลิตภัณฑ์จำพวกเครื่องสาน เช่นกระเป๋าสะพาย สไตล์ดูกิ๊บเก๋ โคมไฟประดิษฐ์สวยงาม สมุนไพรชนิดต่างๆ ที่บรรจุภัณฑ์แบบทันสมัย พร้อมสืบสานคุณค่าภูมิปัญญาด้านสมุนไพรไทย ส่วนด้านนี้ได้จัดแสดงเครื่องถ้วยศิลาดล เครื่องปั้นดินเผาเคลือบสีเขียว ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาแห่งล้านนา ที่ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้ว มีแหล่งกำเนิดที่อำเภอสันกำแพงเมื่อประมาณ ห้าร้อย กว่าปีที่แล้ว ได้จัดแสดงพร้อมจำหน่ายณที่ศูนย์แห่งนี้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีงานศิลปะอีกหลายแขนง ที่ยิ่งดูก็ยิ่งเพลินตาเพลินใจ ชวนให้จับจ่ายซื้อหาไว้เป็นของฝากของที่ระลึกค่ะ
นี่นะเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของสินค้าโอท็อปสันกำแพงเจียงใหม่นะเจ้า
ส่วนตรงนี้ก็เป็นชุดผ้าพื้นเมืองเชียงใหม่ และชุดไทยลื้อ รวมถึงผ้าฝ้ายทอมือสวยงาม มาจากแหล่งทอผ้าหลายหมู่บ้านในอำเภอสันกำแพงค่ะ มีทั้งผ้าซิ่นหลายแบบหลายสี เสื้อผ้าฝ้ายหลายขนาด กางเกงและผ้าพันคอสวยๆอีกหลายรายการค่ะ นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาพื้นบ้านอีกหลายชิ้นงาน ที่จัดแสดงไว้รอการมาเยี่ยมชมของนักท่องเที่ยวค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยบริการอย่างเป็นกันเอง และมีมุมถ่ายรูปสวยๆ เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก หรือจะส่งต่อสู่สังคมออนไลน์ก็เก๋ไก๋ไปอีกแบบค่ะ หลังออกจากข่วงสันกำแพงแล้ว พวกเรามุ่งหน้าเดินทางไปต่อยังบ้านจ๊างนัก พิพิธภัณฑ์งานแกะสลักช้าง ตั้งอยู่ที่ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตัวอำเภอสันกำแพงประมาณ สี่ กิโลเมตรค่ะ
ถึงแล้วเจ้า พิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนัก ตั้งอยู่ตี้ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
คำว่าจ๊างนัก ในภาษาคำเมือง หมายถึง ช้างจำนวนมากค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมผลงานด้านการแกะสลักไม้ รูปช้างของสล่า หรือช่างแกะสลักที่มีฝีมือ มารวมกันไว้ที่เฮือนหลังนี้ โดยมีสล่าเพชร วิริยะ เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งค่ะ ได้ชักชวนเหล่าเพื่อนสล่าด้วยกัน มาตั้งกลุ่มแกะสลักขึ้น จนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้แกะสลักช้าง ที่มีชื่อเสียงของเชียงใหม่และสันกำแพงค่ะ เมื่อเยื้องกายเข้ามา สิ่งที่สะดุดตาคือรูปช้างไม้ขนาดใหญ่ ทั้งช้างไทย ช้างเทศ และช้างแมมมอธ ต่างก็ยืนสง่า คอยต้อนรับแขกผู้มาเยือนอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ค่ะ อาคารเป็นเรือนไม้แบบล้านนาดั้งเดิม มุงหลังคาด้วยแป้นเกล็ด เมื่อเดินขึ้นไปยังเฮือนไม้ชั้นสอง ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดง ก็ต้องพบกับความละลานตาจากงานแกะสลักช้าง ที่นำมาจัดวางตรงกลางห้องเป็นแถวยาวเลยค่ะ น้องคิตตี้ เดินพินิจพิจารณาดูซึ่งงานศิลปะรูปช้างตัวเล็กตัวน้อยในอิริยาบถต่างๆ สองฝั่งฝาแห่งเฮือนไม้ ได้จัดแสดงรูปภาพต่างๆ เกี่ยวกับช้าง และประวัติการก่อเกิดงานศิลป์ของที่นี่ นอกจากนั้นยังมีงานศิลปะด้านอื่นๆ จัดแสดงให้ชม ทั้งภาพวาด กระดูกช้าง งานแกะสลักแบบนูนต่ำ งานแกะสลักแบบนูนสูง และงานแกะสลักแบบลอยตัวค่ะ เราเดินมาถึงยังเฮือนไม้หลังที่สอง ที่จัดแสดงช้างแกะสลักตัวใหญ่กว่าเดิม เป็นช้างเอราวัณสามเศียร ตามความเชื่อที่ระบุว่าเป็นช้างทรงของพระอินทร์ รวมถึงรูปแกะสลักช้างเอราวัณสามสิบสามเศียรอีกด้วยค่ะ ตามความเชื่อที่ว่า เมื่อพระอินทร์จะเสด็จไปที่ไหน ช้างเอราวัณก็จะแปลงกายเป็นช้างเผือกสามสิบสามเศียร เป็นพาหนะรับใช้พระอินทร์ค่ะ เมื่อเดินดูพิพิธภัณฑ์ด้านบนเสร็จแล้ว ก็เดินลงมาตามบันไดไม้ เพื่อมาชมงานศิลปะที่ห้องด้านล่างต่อค่ะ ชั้นล่างของพิพิธภัณฑ์เป็นที่ทำงานแกะสลักของสลาที่กำลังนั่งทำช้างไม้อยู่ค่ะ
เอ่อ สีดำนี่คืออะหยังก่อค่ะ
นี่เป็นเป็นฝุ่นเนาะฝุ่นต้องเอามาทำลงสีให้มันซึ่งมันดำจ้ะ
ใช้เครื่องมืออะหยังแกะพ่องก่อค่ะ
แล้วก็จะมีมีค้อนมีซิวเนาะซิวใช้ซิวเนี่ยแกะ
อืม เอาไม้ไม้อะหยังเหรอคะ
เป็นไม้ที่เล็กไม้ซักไม้มันนูนที่ใจทำยากเนี่ย
พิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนักแห่งนี้ ถือเป็นแหล่งเรียนรู้งานศิลปะ และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างมีคุณค่า ที่ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์ มีร้านกาแฟรสชาติเยี่ยมไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ตลอดโดยไม่เสียค่าเข้าชมค่ะ ถัดจากพิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนัก พวกเราเดินทางไปยังวัดป่าตาล ตั้งอยู่ที่ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากบ้านจ๊างนักเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
ตอนนี้นะเจ้าเฮาอยู่ที่วัดป่าตาลตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เดี๋ยวน้องคิตตี้จะพาไปผ่อตังในวัดนะเจ้าว่ามีอะหยังพ่อง
เราเดินเข้าไปไหว้พระในวิหาร ซึ่งประดิษฐานพระประธานนามว่า พระเจ้านางเหลียว เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นที่มีลักษณะงดงาม ประดิษฐานเด่นสง่าค่ะ วัดป่าตาลมีความงดงามทั้งการประดับตกแต่งรอบบริเวณวัด และการออกแบบส่วนต่างๆ อย่างน่าชม จากนั้นก็บูชาตุงใยแมงมุม ที่ญาติโยมของทางวัดจัดทำขึ้น แล้วนำไปแขวนไว้ที่ซุ้มตุงใยภายในบริเวณวัดค่ะ นอกจากนั้นแล้ว วัดป่าตาลยังมีจุดที่น่าสนใจอีกหลายแห่ง ซึ่งเป็นวิถีวัฒนธรรมพื้นบ้านของคนไทยลื้อเมืองยอง ที่สืบสานไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ค่ะ เช่นพิพิธภัณฑ์จาวยอง บ้านจำลองที่แสดงสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยของคนยองในอดีต จัดแสดงไว้ที่ชั้นสองค่ะ นอกจากนั้นที่วัดป่าตาลยังเป็นที่ตั้งของชมรมสมุนไพรจาวยอง ที่เก็บรวบรวมเอาสมุนไพรแขนงต่างๆ มารวมไว้เป็นยาพื้นบ้าน มีกลุ่มหมอเมืองจิตอาสาให้การรักษาด้วยภูมิปัญญาแพทย์แผนไทย แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ และยังมีกลุ่มทอผ้าไทยยองขึ้นภายในวัด มีทั้งการผลิตและจำหน่ายผ้าทอไทยยอง ผ้าทอพื้นเมืองลายสันกำแพงอีกหลายสีสันลวดลายค่ะ ก่อนจะปิดท้ายการท่องเที่ยวสันกำแพงทริปนี้ พวกเราได้เดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ศิลปะเชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแม่ออนค่ะ เมื่อมาถึงก็ดึงดูดใจให้เข้าไปชม เริ่มจากการซื้อบัตรคนละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เข้าไปในอาคารค่ะ ภายในหอนิทรรศการมีภาพศิลปะให้ชมหลากหลายรูปภาพ เดินชมทั่วอาคารหนึ่งและอาคารสอง ส่วนอาคารที่สามปิดให้เข้าชมชั่วคราวค่ะ
ตอนนี้นะเจ้าเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเจียงใหม่ ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
ภาพวาดที่สื่อออกมาทางด้านศิลปะ มีทั้งความงามและความหมาย ตามมุมมองของผู้รับชม เพลินตาเพลินใจกับศิลปะพอสมควรแล้ว พวกเราก็ได้เดินทางกลับค่ะ เด็กดีมีเดียขอปิดทริปการท่องเที่ยวสันกำแพง อี พี สาม ไปก่อน ครั้งต่อไปจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่แห่งใด โปรดติดตามช่องของเรานะคะ ฝากให้กำลังใจช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเด็กดีมีเดียด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณร้านสลาร้อยแปด ผู้สนับสนุนการถ่ายทำ สนใจสินค้าหัตถกรรมล้านนา ติดต่อสั่งซื้อหรือสั่งทำได้ตามเบอร์โทรนี้ค่ะ